สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการแต่งหัวแร้ง หัวแร้งที่เราเผาไว้นาน ตายครับ เขาเรียกหัวแร้งตาย คือไม่ดูดตะกั่วครับ หัวแร้งจะดำๆแบบนี้ครับ หัวดำๆแบบนี้จะบัดกรีไม่ได้ครับ ไม่ดูดตะกั่ว เอาหินเจียเจียหรือเอาตะไบถูแบบนี้ก็ได้ครับ จุ่มน้ำนิดนึงไม่ให้ร้อนจัดครับ แล้วเอาไปจุ่มน้ำกรดแบบนี้ครับ ไม่ต้องจุ่มลงลึกครับ เอาแค่รอยตะไบครับ และเอามาถูตะกั่วแบบนี้ครับ จุ่มน้ำอีกทีครับ ถ้ารอยตะไบยังไม่เงาพอก็จุ่มน้ำกรดอีกครับ หรือไปถูตะกั่วอีกก็ได้ครับ ต้องอย่าให้หัวแร้งร้อนจัดเกินครับ ถ้าหัวแร้งเคลือบตะกั่วแล้วเงาแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม สวัสดีครับ